สี่ตัวเลยนะครับหลังแรก นี่นะครับ งานกุ้งเราหลังแรก ไก่สวยครับนี่ครับ
แล้วเราก็จัด ให้มีการตักบาตรข้าวสารของแห้ง
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกับนักล่าเมืองมะขามหวานนะครับกับบรรยากาศตอนเช้า อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ วันนี้นักล่าเมืองมะขามหวานก็จะพามายาม
ถือว่าวันนี้
มุ้งดักกุ้งแล้วนะครับห้าอัน แล้วก็ ลอบดักกบสิบอันครับ มาดูผลงานกันครับว่า จะหมานไม่หมานนั่นไหนจะหมานกว่ากันครับ ก็ สายนี้ก็มีมุ้งดักมุ้งไว้หนึ่งอันครับแล้วก็ สายข้างกันครับหลังกอไผ่ไปอีกหนึ่งอันครับ สองอัน
พี่น้องเราก็
แล้วก็ ตรงนี้ข้างหน้านี้ก็ตรงทุ่งนานี้ก็ใส่ลอบไปหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูผลงานกันเลยครับไปครับ
หน้ากากเพื่อป้องกัน การแพร่กระจายของ โรคไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า
ดูลอบดักกบอันแรกของเรานะครับ ก็หลังนี้ก็ ใส่ไว้ลองลองดูนะครับเป็นหนองน้ำ ข้างๆสระนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับ มีอยู่ครับโดดแล้วครับ หลังแรกของเรามีตัวนะครับ สี่ตัวเลยนะครับหลังแรก นี่ครับ แต่ว่าตัวก็ไซส์ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ ถือว่า ได้ผลอยู่นะครับโอเคนะครับ ลอบดักกบของเราเหยื่อ พุงปลานิลครับ หลังแรกของเราวันนี้ก็ เข้าสี่เลยนะครับ มาแล้วนะครับหลังแรก ไปดูมุ้งดักกุ้งแล้วนะครับหลังแรกครับ เรายามเรากบมา หนึ่งหลังนะครับ เข้าสี่ตัวเลยนะครับ ว่าหมานนะครับหลังแรกวันนี้ ไปดูมุ้งของเรานะครับจะหมานหรือไม่หมานครับ ข้างหน้าเลยครับนี่ครับ ใส่ไปตรงริมตลิ่งนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลไปดูด้วยกันเลยครับ นี่เหยื่อก็ อาหารปลาดุกนะครับใส่ขวดเจาะรูนะครับ เข้าบ้างหรือเปล่า โอ้มีอยู่นะครับ พอดี ผ้าห่อเหยื่อผมมันขาดครับ ไม่ได้เตรียมครับเอออยากออกมา <laughs> ออกมามืดๆเลยครับก็ นึกได้ก็เลยทำเจาะขวดใส่มาเลยนะครับ นี่นะครับ งานกุ้งเราหลังแรก เอ่อ ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ โอเคนะครับ ไปครับดูดูหลังต่อไปครับ ไปดูหลังที่สองของเรานะครับ นี่ก็ยัง ไม่หกโมงดีเลยนะครับ นะครับแต่ว่าแจ้งมากครับช่วงนี้ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับตรงนู้นครับ บรรยากาศกำลังดีครับ แจ้งเร็วครับช่วงนี้ ดูหลังที่สองแล้วครับ มาน้อยๆจะหมานไม่หมานครับไปดูกันเลยครับ มีอยู่นะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับ พอๆกันครับ ไม่เป็นไรนะครับเก็บเล็กผสมน้อยไปครับ หมายมันอาจจะกุ้งไม่เยอะครับหรือว่า เดี๋ยวผมไม่ค่อยดีไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า โอเคนะครับ เก็บรวมๆกันไป ไปครับเดี๋ยวดูหมายต่อไปครับ ไปครับท่านผู้ชม ดูมุ้งดักกุ้งอันที่สามของเราครับ ที่สามครับอยู่ข้างหน้านี้ครับ ลุ้นด้วยกันเลยครับ มีกุ้งหรือเปล่าครับปลาซิวค่อนข้างจะเยอะนะครับ ลอยเต็มเลยเมื่อกี้ พอมีอยู่นะครับ ครับ จากนี้ปลาซิวเข้าเยอะอยู่นะครับ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูลอบดักกบของเราอีกครับ สระต่อไปเป็นลอบดักกบล้วนๆนะครับสามอัน ไปครับไปดูครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกสระลูกนึงนะครับ สระนี้เป็นสระขุดใหม่นะครับ น้ำก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ สระนี้ก็ ลอบดักกบล้วนๆนะครับสามอัน ไปดูกันเลยครับดูผลงานกันเลยครับ แรกครับตรงข้างหน้านี่ครับ เงียบๆครับ มีตัวหรือเปล่า ใส่ไม่เข้าแล้วครับ เข้าครับกบน้อยหนึ่งตัวครับไม่โดดเลยครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวดูหลังต่อไปครับ นะครับไปดูหลังที่สองของสระนี้ครับหลังที่สามของวันนี้ เงียบอีกแล้วครับ คืนผมมาส่องมาเจอนั่งอยู่นี้สามสี่ตัวเลยนะครับ อ้าวมีอยู่ครับ เข้าอยู่ครับ สองตัวครับนี่ครับ ไซส์ไม่ค่อยโตครับวันนี้กบ โอเคครับถือว่า วันนี้สามหลังเข้าทุกหลังนะครับ หลังแรกสี่ตัว หลังที่สองหนึ่งตัวหลังที่สามสองตัวแล้วครับ นะครับดูต่อครับดูหลังที่สามของสระนี้ครับหลังสุดท้ายของสระนี้ ได้ไปหมายอื่นครับ โอเคครับ ดูนะครับ ไปครับดูล้อกบ หลังสุดท้ายของสระนี้นะครับล่างนะครับ เห็นตัวแล้วครับตัวกระโดดแล้วนะครับ สระนี้สามอัน เข้าทั้งสามอันเลยนะครับตัวหลังนี้กี่ตัวครับ สามตัวนะครับ หลังนี้สามตัวครับนี่ครับ แต่ว่าไซส์กบ วันนี้ไซส์ลูกกบทั้งนั้นเลยนะครับ สี่หลังแรกที่ยามมา เข้าทุกหลังครับ นี่ครับ สามตัวแค่ขนาดสามตัวนะครับนี่ครับ ยังไม่เต็ม รอบเลยครับ ไม่เป็นไรครับถือว่าหมานอยู่นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดู หมายต่อไปครับ ลอบดักกบเราเหลืออีกหกอัน มุ้งเอาเลยสองอันครับ ไปครับไปดูกันต่อครับ ไปครับไปดูมุ้งดักกุ้งเราอีกสองอันครับสายนี้สองสุดท้ายครับของวันนี้ครับ แดดแรงนะครับตอนนี้ ยังไม่เจ็ดโมงเลยครับหกโมงครึ่งครับตอนนี้ แดดแรงมากครับวันนี้ นะครับไปดูด้วยกันเลยครับ ปลาซิวเยอะนะครับ ปลาซิวเพียบเลย กุ้งเราจะมีบ้างหรือเปล่าครับ มีอยู่นะครับเข้าอยู่นะครับ นี่นะครับกุ้งเรา ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับ พอได้อยู่ครับรวมๆกันไปครับโอเคครับไปดูอีกหลังนึงครับ ครับไปดูมุ้งดักกุ้ง อันสุดท้ายของเราครับวันนี้ หน้านี้นะครับหมานไม่หมานครับ ดูด้วยกันครับ พอมีอยู่นะครับแต่ว่าไม่เยอะ หลังนิดหลังหน่อยไปครับไม่เป็นไรครับ ไปดูรอบดักกบของเราอีกหกอันครับ นี่นะครับ กุ้งของเรา หลังซ้ายของเรา ก็ห้าหลังก็ น่าจะ พอทำกุ้งเต้นอยู่นะครับ โอเคครับ ไปดูรอบดักกบของเรากันต่อครับ ไปครับ พยายามรอบดักกบของเราอีกสี่หลังครับสระนี้ สระตรงนี้ก็มา รอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้ครับห้าหกรอบแล้วครับ แต่กบเยอะนะครับแต่ว่ารอบก่อนหน้านี้ผมมาก็ ไม่ค่อยเข้าแล้วครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันรู้เหยื่อเก่าหรือว่า ยังไงก็ไม่รู้ครับเพราะผมมาหลายรอบ มาช่วงแรกๆแรกๆนี้ เจอตัวนี่เป็นโดนเลยครับ ตอนหลังนี่เจอตัวก็ไม่เข้าครับ รอบสุดท้ายรอบก่อนหน้านี้ เจอตัวทุกที่ครับแต่ไม่เข้าครับ วันนี้ก็เจอตัวทุกที่ที่ใส่เหมือนกันครับดูครับจะเข้าไม่เข้า ถ้าวันนี้ก็ไม่เข้าไม่โอเคก็จะเว้นไว้ก่อนครับสระนี้ จะไปสระอื่นครับแต่ว่ากบเยอะนะครับสระนี้ มารอบไหนก็เจอครับเจอหลายตัวด้วย ไปดูเลยครับ ไปครับหลังแรก ใส่ไว้สี่หลังนะครับ ดูหลังแรกของเราครับ หลังแรกเข่าครับหลังนี้ หนึ่งแต้มครับ ใสสวยครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวดูหลังต่อไปครับ ไปครับดูหลังที่สองของสระนี้กันครับ มีตัวไหมครับข้างล่างนี่เลยครับ เงียบครับ โอเคก็เจอกบอยู่นะครับตรงนี้ ไม่เข้าครับไม่มาเลยครับ ไปครับดูหลังต่อไปกันเลยครับดูหลังต่อไปครับ สามของสระนี้ ไม่เข้าเหมือนกันครับ ไม่น่าพลาดนะครับกบนั่งอยู่นี่สองตัวเลยครับเมื่อคืน ใส่ สระนี้มันจะแคะเออมันจะรู้แล้วครับ ไม่ค่อยเข้าแล้วครับเจอตัวก็ไม่เข้า นะครับเก็บครับดูอีกหลังนึงครับ ไปครับไปดูหลังที่สี่ของสระนี้ครับ น่าจะไม่เข้าครับเงียบครับนะครับ ไม่น่าพลาดเลยครับเมื่อคืน ใส่เสร็จเดินกลับมากบ ขึ้นมานั่งอยู่ปากรอบเลยนะครับ จะไม่เข้าครับ น่าจะเข้านะครับแล้วหลุด ครับดันออกฝั่งนู้นครับ นี่ครับ โอ้เชือกขาดครับ พลาดแล้วครับ นี่ครับ น่าจะเข้านะครับหลุดครับ เชือกขาดครับ พลาดเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูอีกสองหลังสุดท้ายครับ ไปครับ ไปครับไปดูรอบสองหลังสุดท้ายของเราครับ สายลูกนี้ครับใส่ไว้ที่เดิมเลยครับสองหลัง ดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับ ไม่มีเลยครับ โอ้โห น่าจะเข้าอีกแล้วนะครับ หลุดอีกแล้วครับ ออกได้ครับเนี่ยขาด ต้องไปซ่อมใหม่แล้วครับ ผ่านแล้วครับ สองอันแล้วครับอย่างนี้ นี่ต้องซ่อมรอบใหม่แล้วครับ เชือกขาดอีกแล้วครับสองอันแล้วครับ ไปดูสุดท้ายครับ ดูหลังสุดท้ายครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เคยใส่ไว้แล้วนะครับรอบหนึ่ง มีอยู่นะครับ รอบที่แล้วได้ตรงนี้ไปสองตัวนะครับตอนนี้เข้าหนึ่งตัวครับโอเคครับหลังสุดท้ายมีตัวครับ น่าเสียดายครับสองหลังที่ ดันหลุดออกไปครับ นี่ครับหลังสุดท้ายของเรา เดี๋ยวสรุปผลงานกันครับ ครับก็มาสรุปผลงานของเราเช้านี้ครับนี่ครับ ผลงานดักกุ้งและดักกบของเราครับ ครับรอบดักกบของเราสิบอันก็ เช้านี้ก็ได้มาสิบสองตัวนะครับสิบสองแต้ม นี่นะครับ ก็ตัววันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ตัวเล็กซะเยอะ แล้วก็น่าเสียดายครับ รอบพังไปสองอัน ดูแล้วกบเข้าแล้วก็ออกได้นะครับรอยดันออก เชือกขาดนะครับน่าเสียดายวันนี้ต้องซ่อมดีๆนะครับ ส่วนผลงานกุ้งของเรานะครับห้าหลังครับ นี่ครับ ก็ แต่หลังก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แล้วก็รวมๆกันแล้วก็ พอได้กินอยู่นะครับ อันนี้ ครับ สำหรับเช้านี้ก็ นักล่าเมืองมะขามหวานก็ ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ในช่องนักล่าเมืองมะขามหวานด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ